เดี๋ยววันนี้เรามาแต่งตัววันคริสต์มาสกันดีกว่า
วู้ฮู้วู้ฮู
ทำอะไรอ่ะ
้ ฮะ ตุ๊กตาไงตุ๊กตา
ตุ๊กตาอะไรหรอ
ตุ๊กตาบอลลูนไง
ตุ๊กตาบอลลูนเหรอเอองั้นเป็นตุ๊กตาไปก่อนก็แล้วกันเดี๋ยวพี่ฝนมาแต่งตัวธีมวันคริสต์มาสเพราะว่าใกล้วันคริสต์มาสแล้วว่ะ
โหคิดมากอีกแล้วเหรอเนี่ย
เอ้าทำไมอ่ะไม่ชอบเหรอ
เพิ่งจะฮาโลวีนไปหยกหยก
เดี๋ยวพี่ฝนขอแต่งตัวในธีมวันคริสต์มาสก่อนทุกคนจะได้เข้ากับเทศกาลอยากแต่งมาตั้งนานแล้วนะเนี่ยเน
เอาเลยเอาเลย่เอาเลยเอาเลยเอาเลย
โอ้โหดูสิเสื้อเยอะชะมัดเลยอะ เดี๋ยวเอาอุปกรณ์บางอย่างออกก็แล้วกันเดี๋ยวพี่ฝนเอาสีสายลุงของพี่ฝนออกก่อนเน่เลยเดี๋ยวเราจะซื้อเสื้อใหม่นะวันนี้ทุกคน
เอาฟันออกด้วยไหม
ฟันออกไม่ได้เดี๋ยว <laughs> อันนี้ได้เปล่าอ่ะอุ้ยอันนี้
ได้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 
อันนี้น่ารักอ่ะเฮ้ยอันนี้ก็น่ารักเหมือนกันนะเนี่ยสีแดงอ่ะชอบ
นี่จะเอาหมดทุกอันเลยใช่ไหมเนี่ย
โอ้อันนี้ดีกว่ามีซานต้ามีเกล็ดน้ำแข็งแล้วก็มีขนมผิงด้วยอ่ะมีต้นคริสต์มาสด้วยนะเนี่ย
อืมทำไมดูเป็นตรุษจีน
ตรุษจีนที่ไหนแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาเสื้อผ้าก่อนดีกว่าพอจะมีเสื้อผ้าตัวอื่นที่แบบใส่แล้วเป็นคริสต์มาสมั่งไหมเนาะอุ้ยอุ้ยชุดนี้ก็สวยอ่ะ
อืมงั้นเดี๋ยวพี่เอกเปลี่ยนของพี่เอกก่อนเลยแล้วกันนะ
เปลี่ยนอะไรเหรอ
นี่ขอเปลี่ยนก่อน
เปลี่ยนเป็นอะไรอ่ะ
เปลี่ยนเป็นตัวนี้เลยเท่สุดละ
ตัวไหนไม่รู้แต่ว่าพี่ฝนยังเลือกไม่ถูกเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวออกไปดูนี่ชุดนี้น่ารักเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูเสื้อผ้าตัวอื่นมั่งดีกว่าดูเหมือนว่ามันจะมีชุดคริสต์มาสแล้วก็อุปกรณ์หลายๆอย่างให้กับเราเยอะมากๆเลยนะเนี่ยนี่ไง โหอันนี้เป็นเอลอะ ชุดเอลชุดนี้น่ารักมากอ้าวเดี๋ยวก่อนนี่อะไรอะ
เอลไงเท่ป่ะ
เฮ้ย เออจะว่าไปเฮ้ยน่ารักเหมือนกันนะเนี่ย
นี่เอลผู้รักษาประตูฮึบเฮบ
มีหูด้วยเหรอ
มีดิ
อ๋อมีหูเอลเหรอ
มีหมดแหละ
เอามาจากไหนอ่ะ
เขามีให้ซื้ออยู่ตรงใบหน้าอะไรนี่แหละ
อ๋ออยู่ตรงใบหน้าเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวต้องเข้าแคตตาล็อกใหม่เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเอลก็น่ารักเดี๋ยวขอไปดูหูก่อนอันไหนอ่ะอุปกรณ์เหรออยู่ตรงไหนอ่ะ
อืม อยู่ตรงหน้าดิหน้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอใส่เสื้อตัวนี้ก่อนดีกว่าเสื้อตัวนี้ก็น่ารักน่ารักหมดทุกอันเลยไม่รู้อยากจะได้ไปหมดทุกอย่างเลย
เฮ้ย
<laughs> โอ้นี่ไงกลายเป็นเอลแล้วอ่ะ โอ้น่ารักมากเลยอ่ะทุกคนปีที่แล้วเราเป็นซานต้าใช่ไหมปีนี้เป็นเอลมั่งได้เปล่าอ่ะ
ใช่แล้วพี่เอกเบื่อเป็นซานตาคลอสแล้วเป็นเอลแทนดีกว่า
เป็นเอลเหรอแล้วหูมันอยู่ตรงไหนอ่ะ
บอกว่าอยู่ตรงใบหน้าใบหน้า
นี่ไงอุปกรณ์ใช่เปล่าตรงอุปกรณ์ก็มี
อ่านั่นแหละตรงนั้นก็มีที่เดียวกัน
เราจะต้องเอาหูฟังออกก่อนนี่ พอใส่เข้ามาปุ๊บกลายเป็นเอลเลยอ่ะ
ใส่หมวกเปล่าใส่หมวกเปล่า
หมวกอะไรอ่ะ
ก็หมวกเอลไง
หมวกเอลเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ฝนเจออะไรบางอย่างน่าสนใจมากเลยนี่หูกวาง
นะเดี๋ยว
หูกวางสวยไหมอ่ะ
แล้วเอลที่ไหนเขาเป็นกวางกันนะ
อ้าวแล้วเอลไม่มีกวางเหรอนี่น่ารักชะมัดเลยอ่ะ
งั้นก็ไปลากเลื่อนให้ซานต้าดิ
<laughs> ก็ดีเหมือนกันนะว่าแต่พูดถึงซานต้าพี่ฝนก็อยากเป็นซานต้าเหมือนกันน่ะเดี๋ยวขอไปเปลี่ยนเสื้อผ้าเป็นซานต้ามั่งได้เปล่าอ่ะ
นี่ตกลงเอาชุดไหนกันแน่เนี่ย
เดี๋ยวขอดูก่อนไง
เฮ้ยเอาตามสบายเลย
อุปกรณ์เสื้อผ้าของซานต้าเอาอะไรดีเนาะ เดี๋ยวต้องไปหาเสื้อผ้าก่อนนี่ชุดคริสต์มาส โอ้โห เยอะมากเยอะจนเลือกไม่ถูกเดี๋ยวมาวันไหนดีอ่ะมันมีหลายแบบหลายสีหลายอย่างมากพี่ฝนอยากได้เป็นที่เป็นกวางเรนเดียวด้วยอ่ะ
อืมมันจะเข้ากันไหมเนี่ย
อันนี้ก็น่ารักดีนะ
อันเนี้ยเหรอ
อืมใช่ใช่อันนี้ก็น่ารักดีแต่ข้างหน้ามันไม่ใช่กวางเรนเดียวอ่ะ เดี๋ยวหาชุดที่มันเป็นกวางเรนเดียวหน่อยดีกว่าชุดนี้มันเป็นรูปหัวใจอ่ะ
แล้วมันจะเป็นกวางได้ยังไงเนี่ย
อืม มันจะต้องมีสัญลักษณ์ของซานต้านิดนึงไงกวางเรนเดียวเดี๋ยวขอดูก่อนเออนี่ไงเจอแล้ว นี่โอ้โหชุดนี้เลยทุกคนพี่ฝนอยากได้เดี๋ยวเอาหูเอวออกก่อนเน่ <laughs> น่ารักมุ้งมิ้งตะมุตะมิไหมอ่ะ
แล้วอยู่ดีๆจะไปเป็นกวางเฉย
เนี่ยน่ารักมากเลยตกลงพี่ฝนเอาชุดนี้นะ
ฮะ
เออชุดนี้เลยพี่เอกก็เอาชุดเอลไปก็แล้วกันเดี๋ยวขอจัดไปก่อนนี่เอาหูกวางมาก่อนเรียบร้อยแล้วโอ้โหเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าจะน่ารักตะมุตะมิขนาดไหนนี่
นี่ดูตัวของพระเอกนี่แค่หมวกกับหูก็กินขาดแล้ว
น่ารักจะมาเลย เดี๋ยวเรากลับไปดูบ้านเรากันก่อนดีกว่าว่าวันนี้มีใครที่แบบแต่งตัววันคริสต์มาสมั่งอะนะ มาแล้ว
มาแล้วโอ้โหเงียบกิ๊บเลย
<laughs> เงียบกิ๊บเลยอ่ะไม่มีใครเลยอ่ะเข้าไปไหนกันหมดอ่ะเนี่ย
หิมะก็ไม่ตกด้วยที่เนี่ย
งั้นเดี๋ยวเราไปดูก่อนดีกว่าว่ามีใครแต่งชุดวันคริสต์มาสมั่งอะนะตอนนี้นี่เราหลงวันอยู่คนเดียวเหรอ
ไม่ได้หลงอ่ะมันอาจจะยังไม่ถึงดีไง
อ๋อมันยังไม่ถึงแต่ว่าเราอยากแต่งอ่ะนี่นี่ไม่มีใครเลยงั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเออเปิดบ้านตรงนี้ก็แล้วกัน มาเร็วอยู่ไหนแล้วอ่ะ
หืม กำลังวิ่งมาพี่ฝนรอแป๊บ
นี่ไงพี่ฝนเดี๋ยวเปิดบ้านหลังนี้เลยนะนี่ปึ๊บเอาบ้านคริสต์มาสเอาไม่มีอ่ะ
ไม่มีก็เอาใกล้เคียงดิใกล้เคียง
งั้นก็เอาบ้านหลังนี้แล้วเปลี่ยนเป็นสีแดงดีกว่านะเออเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเพื่อนเป็นไงบ้างเพื่อน
เอาเฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อน นั่นไงโอ้โหว่าแล้วว่าต้องติด
เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนเพื่อนเออเออเพื่อนเป็นอะไรหรือเปล่า
แล้วจะแงะออกยังไงล่ะคราวเนี้ย
เอาทำไงล่ะทีเนี้ยเพื่อนติดอยู่ข้างในแล้วอ่ะ
โอ้โหเดี๋ยวพี่เอกเข้าไปดูข้างในให้แล้วกัน
เอาเข้าไปดูก่อนเดี๋ยวพี่ฝนเปลี่ยนบ้านเป็นสีแดงให้เดี๋ยวเดี๋ยวหายไปไหนแล้วอ่ะ
มอเตอร์ไซค์สั่นเลย
เอาหายไปเฉยเลย
เขาออกมาแล้ว
เอาเพื่อนเพื่อนออกมาแล้วเพื่อนไม่เป็นไรก็ดีแล้วอ่ะนะ
อือหื ม
<laughs> เออเพื่อนหนีไปแล้วไม่เป็นไรทุกคนเดี๋ยวพี่ฝนขอเปลี่ยนบ้านเป็นสีแดงวันคริสต์มาสก่อนเน่นี่แบบนี้เลยโอ้โหแดงแป๊ด
โอ้โหแดงซะแสบตา
แดงแป๊ดแป๋เลยอ่ะโอ้แดงมากเลยทุกคนสวยสวยรอคอยให้
โอ้
Brookhaven เขาอัปเดตวันคริสต์มาสอยู่นะทุกคนนี่เตาผิงเปิดยังไงอ่ะ
กดเปิดดิกดเปิดกดสวิตช์ไฟเปิดเตาผิงป๊อก
อ๋ออ๋อรู้แล้วรู้แล้วกดสวิตช์ไฟอยู่ตรงไหนอะหาไม่เจออ๋อนี่ไงเจอแล้วนี่พี่เอกเป็น roommate แล้วทุกคนเรียบร้อย
แล้วเราจะทำอะไรกันต่อล่ะเขาเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวขอหาอุปกรณ์วันคริสต์มาสก่อนมีไหมเนาะมีไหมอ่ะ
ไม่ มันไม่มีไงยังไม่ถึงคิวเขาอ่ะ
เอายังไม่ถึงคิวเหรอเออเนี่ยเดี๋ยวเราขอเปิดก่อนก็แล้วกันนี่เราอยากให้เป็นคริสต์มาสเหลือเกินนี่เอาน้ำน้ำนมสีชมพู
อ่า เดี๋ยวนะเหลือแค่กาแฟเองอ่ะ
<laughs> เออยังไม่มีงั้นเหรอนี่เรามาก่อนเวลาใช่เปล่า
เรารีบไงเรารีบ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอมาดูในชุดก่อนมีไหมอ่ะ
ชุดก็ไม่มีมีแต่ชุดเก่า
มีแต่ชุดเก่าเหรอแต่ว่าพี่ฝนเคยเห็นชุดวันคริสต์มาสอยู่ในนี้เยอะเหมือนกันนะ
น่าจะถึงฤดูกาลแล้วเขาถึงจะอัพให้อะมั้ง
เออรอคอยนะรอคอยนี่ไงไม่มีอ่ะทุกคนทำไงดีอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวก่อน
เฮ้ย ใครมากดกิ่งหน้าประตูเนี่ยหาไม่เจอ
เออเมื่อกี้ใครมากดกิ่ง
อ้าวเฮ้ยนี่ไง
อ้าวเจอแล้ว
โอ้แอบเนียนเลยทำไมเขาวิ่ง slow motion จังเลย
เขาน่าจะติดบั๊กหรือเปล่าโอ้โหแสดงว่าตอนนี้ยังไม่ถึงคิวของ Brookhaven ใช่ไหม
อ่ายังไม่ถึงคิวเดี๋ยวพี่เอกไปจับเขามาขี่คอเล่นก่อน
อืม ไม่เป็นไรไม่เป็นไรทุกคนเดี๋ยวพี่ฝนขอหานี่ก่อนอ้าวเพื่อนมาแล้ว
มาละมาละมา
<laughs> เดี๋ยวก่อนขอหารถสีแดงอ้าวเปิดไม่ได้อะ
ต้องไปบนถนนดิถนนถนน
ถนนนั่นนี่ก็ถนนไง
กลางถนนดิ
กลางถนนเหรออ๋อถนนตรงนี้ใช่ป่ะเออได้แล้วได้แล้ว
เออมันแคบมันแคบ
อ่านี่ไงได้แล้ว
มาไปด้วย
ไปด้วยใช่ไหมมาเร็วเข้าทุกคนเดี๋ยวพี่ฝนขอไปขับรถเล่นรอบเมืองหน่อยดีกว่ายังไม่มีใครแต่งธีมวันคริสต์มาสจริงๆด้วยมีแต่เราสองคนน่ะ
อืม
เหงาอ่ะเหงาเหงา
บอกแล้วอย่ารีบ
เหงา รีบไปก่อนเพราะว่าอยากแต่งตั้งนานแล้วอืออือขับรถช้ามากเลยเดี๋ยวขอไปดูในเมืองอีกรอบนึงก็แล้วกัน น่าจะมีคนแต่งมั่งอะนะ
พี่เอกว่าไม่มีหรอกมันต้องเดือนหน้านู่น
เดือนหน้าอะไรใกล้ถึงแล้วเนี่ยเหลืออีกไม่กี่วันเอง
โอ้โหเดือนหน้าเลยนะยี่สิบห้าเลยนะ
จริงเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูในเมืองหน่อยอืดอือ
โอ้ย ดูดิเขายังขับรถฮาโลวีนกันอยู่เลย
จริงเหรอโอ้น่าเสียดายจังแต่ว่าไม่เป็นไรวันนี้เราแต่งมาแล้วเราก็เป็นคริสต์มาสไปก่อนก็แล้วกันทุกคน
อันนี้เขาเรียกอะไรนะคริสต์มาสอีฟ
<laughs> น่ารักชะมัดเลยนะเนี่ย
<laughs> คริสต์มาสอีฟซะเดือนหนึ่งเฮ้ยเดี๋ยวอะไรกันเนี่ย